สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนู แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎค่ะ มาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา และการมาของดาวพระพฤหัสบดีในครั้งนี้ ได้ทำมุมร่วมกันกับดาวพระเกต และทำมุมสัมพันธ์กันกับดาวมฤตยูค่ะ ส่งผลทำให้เกิดเหตุการณ์พลิกผันหรือเรื่องราวที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ แม้ว่าดาวพระพฤหัสจะโคจรมาเป็นมหาอุดอยู่ที่ราศีกรกฎ แต่ก็ต้องบอกว่าในราศีกรกฎนั้นถือว่าเป็นเรือนมรณะค่ะ มันเป็นภพเรือนของการสิ้นสุด เป็นภพเรือนของการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ เป็นภพเรือนแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูไม่ควรประมาทในช่วงเวลานี้นะคะ สมัยก็ได้หยิบยกมาสามเรื่องสามเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อตัวคุณโดยที่คุณนั้นไม่ทันตั้งตัว มันอาจจะเป็นเรื่องแปลก เป็นเรื่องที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงนะคะ เราจะไปพิจารณาแต่ละเรื่องแต่ละด้านพร้อมๆกันค่ะ สำหรับประการที่หนึ่งนะคะ เรื่องที่คาดไม่ถึงต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู หรือว่าเรื่องแปลกๆที่อาจจะเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู นั่นก็คือความไม่แน่นอนในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะมันเป็นภาพกว้างนะ ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีเรื่องของการงาน การเงินหรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ ยกตัวอย่างเช่น งานที่คุณคิดว่ามันจะอยู่กับคุณไปตลอด งานที่คุณคิดว่าคุณจะทำได้นานๆ ทำไปเรื่อยๆได้ กลับกลายเป็นว่าคุณอาจจะถูกถอดถอนคุณอาจจะถูกเปลี่ยนบทบาท มีคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ คำสั่งจากหัวหน้างาน คำสั่งจากต้นสังกัดนะคะ ถอดถอนคุณออกแบบนี้ก็ได้ หรือโครงการที่คุณกำลังดำเนินงานอยู่ ซึ่งมันกำลังไปได้ด้วยดี คุณกำลังทุ่มเทพลังงานของคุณไปกับโครงการนี้ ปรากฏว่าหัวหน้างานผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้าของโครงการมายุติโครงการดังกล่าวลงก็ได้นะคะ รวมไปถึงแบรนด์ นามสกุล หรือแนวทางที่คุณใช้มาเป็นระยะเวลานาน มันอาจจะมีการตั้งคำถามว่าเวลานี้เนี่ยมันเหมาะสมกับตัวคุณจริงๆหรือไม่ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติ หรืออาจจะเจอกับการค้นพบตัวตนใหม่ที่ทรงพลังมากกว่าเดิมก็ได้การที่ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูโคจรมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา มันสามารถที่จะตีความหมายได้หลายแบบนะคะ อย่างแรกที่สมัยบอกไปก็คือคุณอาจจะถูกถอดถอน ถูกเปลี่ยนบทบาท ถูกสั่งยุบ ถูกยกเลิกอะไรบางอย่างจนทำให้คุณรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นก็ได้ หรือในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณไปเป็นบทบาทใหม่ๆ เปลี่ยนเส้นทาง เพราะการที่ดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนมรณะมันหมายถึงจบ เพื่อเริ่มต้นใหม่ มันหมายถึงการจากเพื่อเริ่มต้นใหม่เหมือนมันหมายถึงการยกเลิกเพื่อเปลี่ยนเส้นทางประมาณนี้เป็นต้นค่ะคุณอาจจะเจอกับแนวทางใหม่ๆที่เหมาะสมกับตัวคุณหรือเจอกับสิ่งที่ซ่อนเร้นที่อาจจะอยู่ภายในตัวคุณและคุณได้งัดเอาออกมาใช้จนกลายเป็นช่องทางที่จะสร้างรายได้หรือสร้างอาชีพให้กับคุณในอนาคตก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ต้องระมัดระวังนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามสมัยมองว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูอย่างแน่นอนชาวธนูบางคนจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยตรงแต่สำหรับบางคนก็อาจจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงแบบอ้อมๆก็ได้นะคะ และสำหรับประการที่สองค่ะชาวลัคนาราศีธนูในช่วงที่ดาวพระพฤหัสบดีได้โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาแล้วก็ทำมุมสัมพันธ์กันกับดาวพระเกตรวมถึงทำมุมสัมพันธ์กันกับดาวมฤตยูนะคะส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับพันธมิตรระหว่างตัวคุณกับหุ้นส่วนระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตหรือคนรักคู่รักอาจจะไม่สามารถที่จะเดินทางไปร่วมกันได้อีกนะคะเหมือนกับว่าได้ยุติความสัมพันธ์ลงนะคะใครที่มีหุ้นส่วนทางธุรกิจจากเมื่อก่อนเคยทำด้วยการดิบดีค่ะเคยร่วมกันสร้างเคยร่วมกันก่อตอนนี้ต้องแยกย้ายไปคนละทิศคนละทางใครที่เคยมีคนรักคู่รักมีคู่ชีวิตจากที่คุณเคยคิดว่าจะต้องเดินเคียงข้างกันไปจนตลอดรอดฝั่งกลับกลายเป็นว่าอาจจะมีแรงกดดันบางอย่างทำให้คุณและคู่ต้องแยกทางกันก็ได้นะคะนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเรื่องดีนะบางทีการที่เราฝืนอยู่ต่อในความสัมพันธ์นั้นๆมันอาจจะทำให้คุณและคู่ของคุณนั้นมีความทุกข์มากกว่าการแยกหรือจากกันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นหาจุดยุติหาข้อสรุปที่เหมาะสมกับตัวคุณและคู่ของคุณให้เจอนะคำว่าคู่ในที่นี้ที่สมัยได้หมายถึงเนี่ยก็อาจจะหมายถึงคู่รักคนรักหมายถึงคู่ partner คู่สัญญาเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมได้ทั้งนั้นนะคะและชาวลัคนาราศีธนูคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะขอให้คุณคิดไว้ค่ะว่าจุดแยกทางมันไม่ใช่จุดจบจุดแยกทางมันเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่หรือเจอแนวทางที่มันใช่กับตัวคุณมากกว่าเดิมนะคะขอให้คุณคิดบวกขอให้คุณสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองต่อยอดชีวิตได้อย่างดีที่สุดนะคะ สำหรับประการต่อมาค่ะเรื่องราวแปลกๆหรือว่าเหตุการณ์พลิกผันที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณโดยที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเลยนั่นก็คือชาวลัคนาราศีธนูดาวพระพฤหัสที่มาอยู่ในเรือนมรณะทำมุมร่วมกันกับดาวพระเกตและดาวมฤตยูนี้นะคะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูอยู่ในจุดที่คุณจะต้องลุกขึ้นสู้ค่ะคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันบีบบังคับคุณ จากเดิมที่คุณเคยทำอะไรบางอย่างนะฮะแล้วคุณคิดว่ามันดีคุณจะทำมันได้ตลอดรอดฝั่งจนกลายเป็นว่าช่วงนี้มันอาจจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณต้องเริ่มต้นใหม่อย่างเช่นต้องเริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเองต้องเริ่มมาขายของผ่านทางออนไลน์ต้องเริ่มเขียนต้องเริ่มเป็นโค้ชเริ่มทำคอนเทนต์นะฮะหรือว่าเริ่มทำอะไรบางอย่างที่คุณเคยคิดเคยวางแผนมาก่อนหน้านี้แต่คุณยังไม่มีโอกาสได้เริ่มสักทีจังหวะนี้ละค่ะมันจะบังคับให้คุณต้องทำในสิ่งที่คุณเคยคิดว่าจะเริ่มและยังไม่ได้เริ่มสักทีงานเก่างานค้างคานะคะหรือว่าโปรเจกต์เก่าไอเดียเก่าที่คุณเคยคิดเคยวางแผนไว้มันอาจจะกลับมากระตุ้นให้คุณได้ลงมือทำในระยะนี้ก็ได้นะคะหรือชาวลัคนาราศีธนูบางคนบางท่านนะก็อาจจะกำลังหาทางออกกำลังต่อสู้กับความกลัวหรือกำลังเริ่มต้นจากศูนย์หรือบางคนก็อาจจะพบจุดเปลี่ยนที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณคุณจะได้พบเส้นทางใหม่ๆจากความสามารถจากการลงมือทำของตัวคุณและชาวธนูบางคนก็อาจจะได้เจอความสำเร็จที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันจะมีจุดเปลี่ยนมันจะมีเหตุการณ์พลิกผันมันจะมีเส้นทางใหม่ๆเกิดขึ้นเส้นทางเหล่านี้อาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากคนอื่นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่กระทั่งคนในครอบครัวและญาติพี่น้องก็ได้หรือบางทีมันก็อาจจะมาจากตัวคุณเองก็ได้นะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสมัยมองว่ามันเป็นไฟที่จะทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงซึ่งมันจะนำพาตัวคุณไปสู่จุดที่ดีในอนาคตนั่นเองค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะนี่ก็คือสามเรื่องสามราวที่อาจจะเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูบางคนนะคะก็อาจจะเกิดแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวบางคนก็เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันบางคนก็เป็นเหตุการณ์พลิกผันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวแปลกๆที่คุณได้เจอก็ได้ดังนั้นต้องใช้สติใช้ความรอบคอบในการดำเนินชีวิตนะคะคร่าวๆเท่านี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ